ไม่ว่าหญิงสาวจะก้าวไปทางไหน ร่างนั้นจะขยับตามเธอทันทีเหมือนเงาสะท้อนในกระจก เธอตัดสินใจคว้าขาตั้งกล้องหวดใส่ร่างนั้น แต่มันก็สวนกลับทันที เมื่อเห็นเธอนอน มันก็ล้มตัวนอนลง หญิงสาวรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนี แต่มันพุ่งไล่ตามแล้วกดเธอเข้ากับประตู แรงกดทับเพิ่มขึ้น เธอพยายามฝืนผลักออก แต่ก็สู้แรงมันไม่ไหว จนเธอเริ่มหายใจไม่ออก ในที่สุดสติของเธอก็ดับวูบลง ซึ่งร่างนั้นก็เลียนแบบเธอได้อย่างสมบูรณ์ เธอเข้าใจความสิ้นหวังและความไร้หนทางที่สามีของเธอเคยเผชิญ ตอนที่เธอดูภาพจากกล้อง เธอไม่คิดว่าจะได้ยินเสียงสามีถูกบันทึกไว้ เขาหยิบระเบิดฟอสฟอรัสออกจากกระเป๋า นั่งลงหลังพิงกำแพง เขาดึงสลักออกด้วยความสิ้นหวัง แต่สิ่งที่ทำให้เธอช็อกยิ่งกว่านั้น กลับเป็นสิ่งที่เกิดจากสามีของเธอที่ถูกไฟเผามอดไหม้ แต่กลับมีร่างที่เหมือนเขาเดินมาปรากฏตัวหน้ากล้อง เมื่อเธอรู้สึกตัว เธอพบว่าร่างนั้นยังคงเลียนแบบการเคลื่อนไหวของเธออยู่ เธอค่อยๆ เดินไปที่กระเป๋า หยิบระเบิดฟอสฟอรัสขึ้นมา แล้ววางใส่ในมือของร่างนั้น ทันทีที่ทั้งสองสัมผัสกัน ร่างนั้นก็เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นหญิงสาวโดยสมบูรณ์แบบ เมื่อระเบิดใกล้เริ่มทำงาน หญิงสาวรีบวิ่งหนีออกมาข้างนอก แล้วร่างนั้นก็มอดไหม้ ประภาคารทั้งหลังก็ถูกทำลายย่อยยับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลังจากเธอรายงานต่อศูนย์บัญชาการ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นด้วยดี จากนั้นเธอก็ไปเยี่ยมสามี เพราะเขายังถูกกักตัวอยู่ ทั้งคู่กอดกัน แต่ในดวงตาของทั้งสองกลับมีแววตาประหลาด ในตอนนั้นดูเหมือนผู้ที่ออกมาเป็นหญิงสาว แต่เรื่องนี้มาจากคำบอกเล่าของเธอที่ทำลายร่างนั้นด้วยระเบิด สิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจะอ่อนแอขนาดนั้นจริงหรือ คุณคิดว่าทั้งคู่เป็นมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า